หลังจากที่ได้มีคน request เข้ามามากมายเกี่ยวกับ Brave Cookie หรือคุกกี้ผู้กล้าหาญนะฮะก็ไม่รู้เอา อะไรมาขอกันนะ ถามจริงๆเหอะว่าไอ้พวกที่ขอขอกันเข้ามาเนี่ยมันเล่นกันกี่ครั้งวะไอ้ตัวเนี้ย เอาละก่อนที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็จะมาดูเพชรนะฮะหยดทองที่เราจะต้องใส่กับมัน อันนี้ผมก็ไม่ได้อยากใช้ แต่ก็ต้องเสียเงินไปอัพให้มันเต็มนะฮะ อันนี้ก็ขอให้คนที่ request มารับผิดชอบเรื่องเพชรให้ผมด้วย นะฮะ แล้วก็ไอ้คุกกี้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยไอ้นี่ก็หมดไปหลายหมื่นเลยเนี่ยกว่าจะอัพเต็มนะครับ ก็เต็มแล้วก็เลือดร้อยเดียว ซึ่งก็ไม่รู้จะมีมาทำไม ส่วนพออัพเต็มแล้วเนี่ยมันจะได้ treasure มาหนึ่งชิ้นนะครับ treasure ของมันนี่ก็ประโยชน์ล้ำเหลือเลยทีเดียว เพิ่มเลือดห้า วิ่งประมาณสองวิก็ลดแล้วครับห้าหน่วย ฮะแทบจะขาย เอาละครับหลังจากที่เรารู้กันแล้วว่าเราจะเอาคุกกี้ผู้กล้าหาญไปวิ่งกันเนี่ย แล้วเราก็รู้จักกับหยดทองกันไปแล้ว เรามาดูสมบัตินะฮะหรือ treasure กันบ้างนะสมบัติที่เราได้รับหลังจากเราอัปเกรดหยดทองจนเต็มนั่นก็คือนี่ครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองมากมายของหยดทองนะศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่แทนนะฮะ เปลี่ยนใช้ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองแทน คุณสมบัติออกมาก็คือได้เหรียญเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ นี่คือให้เห็นเลยว่าเนี่ยพอเราไม่มีตังค์อัพเราก็ได้เงินฟรีๆแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับใครที่ถามเรื่อง เพชรกันเข้ามานะครับตอนนี้ก็ผมตอบเลยแล้วกันจากใจเลยเพราะว่าผมไปนั่งแถวๆสนามบอลตรงอารีนาเทนนะครับตั้งแต่ตอนเย็นถึงประมาณเช้ามืดครับอยู่ดีๆเพชรก็ก็มาฮะก็เป็นว่าเรารู้กันนะครับว่าเราไปทำอะไร นะครับผมเอาไปเริ่มวิ่งกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะได้คะแนนกันสักเท่าไหร่เลยเชียวกับ ไอ้เลือดหนึ่งร้อยเนี่ยคุกกี้อัพเต็มแล้วเลือดหนึ่งร้อยเนี่ยก็รู้ยิงมันได้ได้เท่าไหร่จะขอกันมาทำไมเนี่ยฮือ ไปดูนะฮะเดี๋ยวอยากดูเดี๋ยวให้ดูครับทำให้ดูเอาละครับ ไปเลยปิ๊ปิ้ว เหรียญแรกนะครับจากหยดทองนะครับ คุณสมบัติของหยดทองก็คือจะสามารถผลิตเหรียญทองขนาดยักษ์นะฮะ ทุกๆสิบสองวินาทีในกรณีที่เราอัพเต็มแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยเหรียญทองยักษ์หนึ่งเหรียญเนี่ยเราจะได้คอยทั้งหมดหนึ่งร้อยเลยทีเดียว ครับคอยใครมีคนถามว่าคอยใครนะครับก็ต้องบอกว่าฉันมาคอยพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าคอยใครเหมือนกัน คอยเพชรอยู่นะฮะ ตอนนี้จะบอกว่าผมเองก็เสียศูนย์อยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเล่นเนี่ย จะต้องใช้ ขนนกของคุกกี้รสนางฟ้านะครับแต่ว่าอันนี้ทีมงานเขาบังคับครับเขาไม่ให้ใช้เขาบอกว่าให้ใช้แบบว่าทำตัวจนๆสุดๆซึ่งผมก็ไม่ค่อยชินไง คือปกติแบบวิ่งบนพรมอะไรเงี้ยก็เลย ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ต้องมาทำตัวแบบว่าเป็นสามัญชนอะไรเงี้ยครับแต่ก็เราก็พยายามครับเพื่อคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆที่ request กันเข้ามานะครับผม ผมก็จะทำบทบาทสามัญชนของผมให้เต็มที่นะฮะไม่ให้ทุกคนผิดหวังนะ จริงๆจะบอกว่าเมื่อกี้นะครับมี cut ไป take หนึ่งครับวิ่งวิ่งอยู่ดีๆพวกกระโดดหลบเหรียญเอ้ยกระโดดหลบหัวใจเฉยเลยนะฮะ คะแนนเลยไม่ได้เยอะอย่างที่อยากจะโชว์ก็เลยต้องมานั่งถ่ายใหม่นะครับผมตอนนี้นะครับ ก็ยังขาดตัว E แล้วก็จะได้กระโดดขึ้น bonus time ครั้งแรกนะครับแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันที่จะได้มา เราก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับโหตัว E อยู่ไหน จริงๆมันก็ยังเป็นประเด็นที่ที่คาใจผมมากนะพวกที่ขอขอกันมาเนี่ยเล่นเล่นตัวนี้กันแบบว่ากี่ตานะฮะทั้งที่มันเป็นพระเอกนะครับแต่ก็ไม่มีใครเล่นนะฮะ เอาละครับหลังจากที่หลายๆเทปออนถ่ายออกไปนะฮะได้ปล่อยออกไปนะผมมีน้องๆหลายคนนะฮะ add ไลน์ผมเข้ามาเต็มไปหมดนะครับ ถามว่าพี่ครับมีเพชรเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ผมน่าจะตอบได้เคลียร์แล้วนะว่าผมไม่ทำยังไงถึงผมถึงจะได้เพชรมานะฮะ ก็ไม่ต้อง add กันเข้ามาแล้วนะครับพอบางทีแบบจะหลับจะนอนก็ add มาตีสามตีสี่นะฮะมัน เห็นใจนะฮะอันนี้เข้าใจตรงกันนะอันนี้พี่ขอให้เป็นกรณีสุดท้ายนะครับเข้าใจตรงกันนะ ก็สกอร์ที่ออกมาคือหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับแล้วก็เหรียญที่รับนี่ได้มากถึง สองพันห้าร้อย เหรียญเลยทีเดียวนะฮะเหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วก็ไม่มีทุนในการเล่นนะครับ เรียกว่า สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับคุกกี้หลายๆตัวเลยทีเดียวสำหรับคนที่ก็ต้องการเก็บตังค์นะฮะแต่ ถ้าเกิดอยากได้เงินเยอะๆเนี่ยแนะนำให้ไปดูนะครับคลิปเก่าๆนะเรามีแนะนำให้ว่าเล่นยังไงถึงจะได้ สองหมื่น เหรียญนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ถูกใจก็กดสับตะไคร้กันไว้เหมือนเดิมนะฮะส่วนใครที่อยากจะดูคุกกี้ตัวไหนอีกก็ค่อยค่อยๆทยอยนะ request กันเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ต้อง add ไลน์กันเข้ามาแล้วนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ทางทีมงาน Online Station Channel ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ